สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้พบกับตัวเกม Pixelverse ครับสำหรับ Pixelverse สัปดาห์นี้นะครับ ทุกๆ สัปดาห์ผมจะมีการอัปเดตนะครับ และก็ว่าด้วยเรื่องของ Pixelverse เนี่ยเป็นตัวเกมนะครับ Play to Earn ที่กำลังจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ แต่ณปัจจุบันครับก็จะมีการอัปเดตและก็มี Pixel Tap นะครับเกมที่อยู่ใน Telegram ให้กับเราเล่นก่อนนะครับเพื่อ earn เหรียญก่อนที่เกมจะเปิดจริง ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมีการอัปเดตอะไรบ้างนะครับผมว่าจะมีกิจกรรมต่างๆ ในการที่ทำให้เราเนี่ยเข้าร่วมเพื่อชิงรางวัลต่างๆ ได้ใน community อะไรหรือเปล่านะครับ ใครที่ชอบหรือไงก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิป Pixelverse ครับในการติดตามข่าวสารก่อนเกมจะเปิดจริงสำหรับเกม Pixel ครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเป็นเกมที่มีระบบนิเวศเนี่ยบนเว็บ สาม ได้ดีมากอีกหนึ่งเกมนะครับ ต้องบอกเลยว่ามีการ test ระบบและก็ทดลองต่างๆ ก่อนที่เราเนี่ยจะได้เล่นเกมจริงๆนะครับและได้รับการสนับสนุนนะครับจาก partner เนี่ยค่อนข้างเยอะมากครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนาตัวเกมนะครับที่อยู่ใน dashboard แบบนี้นะครับที่เราจะสามารถเล่นเกมจริงเนี่ยประมาณนี้เลย นี่ก็คือตัว test demo นะครับที่ผมเล่นอยู่ณปัจจุบันนะ และก็มีในส่วนของ Pixel Tap นะครับ ซึ่งหน้าตานะครับก็จะมีประมาณนี้นะ และปัจจุบันเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับว่ามีภารกิจอะไรให้เราทำเยอะแยะมากมาย เราเนี่ยก็จะเห็นตัวเหรียญหรือโทเค็นอยู่แล้วนะครับที่เราสามารถรับได้ในแต่ละวันของ Pixel Tap นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปศึกษารายละเอียดทุกอย่างว่าเราจะเล่นยังไงในใน Telegram Tab นะครับว่าเราจะสามารถ earn เหรียญก่อนได้อย่างไรนะครับในการเก็บสะสมเหรียญต่างๆ ที่ตอนนี้เนี่ยคอมใน community นะครับเขาได้ใน community เนี่ยก็คือมีคนเล่นเยอะมาก และมีคนเข้าร่วมกิจกรรมเยอะมากครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะได้ตัวเหรียญหรือโทเค็นนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูว่าเราจะสามารถหาเหรียญตัว Pixelverse เนี่ยก่อนที่เกมจะเปิดจริงได้อย่างไรนะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของ Pixelverse เนี่ยก็มีนะครับในส่วนของเหรียญ Tron หรือ chain ของ Tron ที อาร์ ซี ยี่สิบ ครับ ซึ่งประกาศอย่างเป็นทางการให้เรียบร้อยครับว่าจะเป็นเครือข่าย block chain อย่างเป็นทางการของเกม Pixelverse นั่นเองครับสำหรับตัวเหรียญ Tron นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูนะ นี่ก็คือ chain ของ Tron หรือตัวโทเค็น Tron Token นะครับก็อยู่ใน chain ของ ที อาร์ เอ็กซ์ เนาะเราก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับในตรงนี้นะ ณ ปัจจุบันเนี่ยราคากำลังดีเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งเก้า บาทครับ เออ เอาเรื่องอยู่นะครับ ไม่ได้ขี้เหร่นะ ตอนนี้ณปัจจุบันนะครับสำหรับเหรียญนะก็ได้ขึ้นมาในช่วงนี้ช่วงที่บิตคอยราคาขึ้นนะครับ ก็ราคาเหรียญเนี่ยก็ได้กระโดดมานะในช่วงในส่วนของ หนึ่ง เดือนที่แล้วนะครับ ขึ้นมาตั้ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ในส่วนของเหรียญ Tron ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถ earn เหรียญจาก Pixelverse แล้วก็ swap เป็น Tron หลักนะครับ เพื่อที่จะเอาออกเป็นเงินจริงนั่นเองครับ อันนี้ก็เขาบอกมาแล้วว่าจะเป็นเหรียญหรือ chain หลัก block chain หลักครับที่จะมีการ swap นะครับเพื่อมาเป็น Tron นั่นเองนะครับผมเอาละครับทีนี้เรามาเข้าสู่เรื่องของการอัปเดตนะครับในสัปดาห์แล้วกันหนึ่งเนี่ยก็คือ Pixel เนี่ยเป็นเกมที่โตเร็วมากๆครับซึ่งมีผู้ลงทะเบียนใน dashboard เนี่ยของตัวเกมนะครับใน Pixel ใน Pixelverse นะครับในตรงนี้นะ Dashboard เนี่ยผมเอาอ่าผมพาเพื่อนทำหมดแล้วนะครับใน Dashboard เนี่ยมีคนลงทะเบียนอยู่ประมาณ สิบ ล้านคนณปัจจุบันนะครับซึ่งเกมยังไม่เปิดนะทุกคนนะและเขาเนี่ยมีการอัปเดตใหม่ๆทุกอย่างเลยนะครับเพื่อให้เราเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับเห็นไหมกิจกรรมเนี่ยเยอะมากถ้าเราอยากได้เหรียญ PIXFI ตรงนี้นะครับผมคือเหรียญ PIXFI เราสามารถเก็บสะสมใน Dashboard เราได้นะเพื่อนๆก็จะเห็นตรงนี้นะครับของผมนะก็จะเป็น สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับเราก็เก็บไปเรื่อยๆแล้วก็อัพเลเวลตรงนี้เราไปเรื่อยๆนะครับตรง PIXFI ตรงนี้เนี่ยพอเกมเปิดจริงนะครับเหรียญขึ้นกระดานเทรดเราก็สามารถ swap นะครับไปเป็นเหรียญตอนเพื่อเอาออกเงินเป็นเงินจริงได้นั่นเองครับก็กิจกรรมเนี่ยมีเยอะมากมายนะทุกคนนะเราก็สามารถมาทำตรงนี้ได้นะทุกคนเอาละครับต่อมาครับสำหรับ Dashboard นะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเข้าไปดู Dashboard ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของ Telegram Tab นะครับเริ่มแรกเนี่ยก็อย่างที่บอกครับให้เราเลือกอวตารมานะครับถ้าเรายังไม่เคยเข้ามาสมัครนะครับเราก็ไปสมัครได้นะลิงก์ใต้คลิปทุกอย่างผมเตรียมไว้ให้หมดแล้วนะครับก็สมัครกันเข้ามาและจากนั้นนะครับหนึ่งวันเราก็สามารถมากดเคลมรางวัลเหรียญ PIXFI ตรงนี้ได้ครับต่อวันเลยนะทุกคนนะแล้วต่อมาครับอันนี้คือสำคัญครับเทรคตรงนี้เนี่ยคือกิจกรรมที่จะมาตลอดเวลาเลยก่อนที่เกมจะเปิดจริงนะครับให้เราเข้าร่วมต่างๆเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับเราก็จะได้เหรียญ PIX เห็นไหมมันจะมีเหรียญโทเค็น PIX ตรงนี้นะครับบอกเราอยู่ว่าเป็นรางวัลที่เราเข้าร่วมนะครับก็ไม่ยากครับผมเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปทำเลยทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดนี้ไม่ยากครับผมก็จะเป็นแบบว่ามีกิจกรรมต่างๆมี partner ต่างๆที่เข้าร่วมเนี่ยเขาก็จะทำแบบเป็นบอร์ดให้เราไปกดไลค์กด retweet นะครับในต่างๆนะใน community นะครับ สำหรับเรื่องหลักๆสำคัญนะครับของเกมนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเขาเนี่ยเปิดให้เรา earn earn โดยผ่านการใช้นะครับหนึ่งก็คือ Pixelfi Token เนี่ยตัวเกมนะครับจะสามารถหาได้ณปัจจุบันเนี่ยก่อนเกมจะเปิดเนี่ยเราสามารถรับได้ทุก แปด ชั่วโมงครับอ่ะแปด ชั่วโมงจากไหนเราไปดูในส่วนของ Pixel Tap ครับ Pixel Tap นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าตามลิงก์ของผมเลยนะผมจะมีลิงก์บอกอยู่นะครับว่าเราจะเข้า Pixel Tap ยังไงพอเราเข้ามาเนี่ยเราก็กดตัวข้างล่างนะครับนี่มันจะเป็น Run Bot อย่างนี้นะครับหรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับ Fighting ตรงนี้ก็ได้นะทุกคนนะพอเรากดเข้าไปนะครับมันจะเป็นตัวเกมของ Pixelverse นะครับตรงนี้นะที่เขาเปิดให้เรา earn อยู่ณปัจจุบันนะครับก็เราเนี่ยขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราอยากจะสมัครอะไรนะครับสมัครโดยผ่านกระเป๋า wallet อะไรนะตรงนี้ให้เราจิ้มตรงนี้นะครับ ซีดอ่าตรงนี้เลยนะทุกคนนะให้เราจิ้มเลยนะครับ จิ้มของผมเนี่ยของผมนะครับโดยผมเชื่อมต่อกับ Bybit นะครับเราอยากจะเชื่อมต่อ Binance ก็ได้แต่แต่อย่าลืมครับว่ากระเป๋า wallet ทุกอย่างเนี่ยเราต้องไปสมัครหรือไปสร้าง wallet ที่เป็นเว็บสามนะทุกคนนะมันถึงจะสามารถเชื่อมต่อได้นะครับเลือกเอาเลยว่าเราอยากใช้ wallet อะไรในการ earn ของเกมนี้นะครับเพื่อที่จะเวลาเขาเปิดให้เรา earn เนี่ยเราถึงจะสามารถนะครับ swap เหรียญที่เราหาได้จาก Pixel Tap นะครับผมเอาล่ะต่อมานะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับจำนวนเหรียญที่เขียนไว้ตรงนี้เหลืองๆนะครับตรงนี้เนี่ยคือเหรียญโทเค็นที่เราสามารถล่าได้ในปัจจุบันครับหนึ่งก็คือทุกๆแปดชั่วโมงใช่ไหมเราสามารถกดรับได้กดรับตรงนี้เลยครับอ่ะเราเข้ามาเนี่ยตรงตัวเกมเนี่ยเรากดรับตรงนี้เลยเห็นไหมวันละ สองแสนเก้าหมื่น นะครับอ่ะเรากดตัวนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสัตว์เลี้ยงของเรานะครับว่าสัตว์เลี้ยงของเราเลเวลอะไรยิ่งเรายิ่งเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหรือบอท robot ของเราเนี่ยเลเวลสูงนะครับเราก็จะสามารถรับเคมตรงนี้ได้เยอะมากขึ้นนั่นเองครับโอเคเรารับมาแล้วใช่ไหมจากนั้นนะครับให้เราเนี่ยไปที่คำว่า reward ตรงนี้ครับ reward เนี่ยเราก็สามารถล่าตัวโทเค็นได้นะครับก็จะมีอยู่สองฟังก์ชันเห็นไหมสองฟังก์ชันนะครับให้เรากดเข้าไปครับอันแรกก่อนนะครับ Play Combo นะครับนี่ Play Combo เสร็จปุ๊บครับให้เราลาก robot ตัวละครตัวไหนก็ได้ให้เราลากครับถ้ามันตรงนะครับมันตรงเราจะได้เหรียญเยอะครับกดเช็คครับ อย่างนี้เลยในแต่ละวันเห็นไหมผมได้ สามแสนหกหมื่น นะครับคือเยอะมากเลยนะ สามแสนหกหมื่น ที่เยอะเยอะกว่าตัวตัวแรกเลยนะครับเยอะกว่าตัวแรกอันนี้ถือว่าวันนี้ดวงดีนะครับดวงดีนะถือว่าได้เยอะนะครับมันก็จะทำการ cooldown นะครับตรงนี้นะตรง combo นะครับมันก็จะทำการ cooldown อีกสิบหกชั่วโมงเราค่อยมากดใหม่ครับและจากนั้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็น Daily Reward ประจำวันครับอ่าเราก็กดเข้าไปเลยนะประจำวันนะครับตรงนี้นะโอเคไป ตรงนี้เนี่ยมันคือการเคลมรายวันครับ สองหมื่น ปั๊บอ่าเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือเคลมเรียบร้อยแล้วทั้งหมดนี้นะครับมันก็จะไปรวมในตัว wallet อ่ะแล้วกลับเข้าไปเออนะครับเห็นไหมมันก็จะกลายเป็น ห้าจุดสอง เอ็ม นะครับถ้าเขาเปิดให้ swap เนี่ยเราก็สามารถ swap ได้ครับตัวนี้ก็จะเป็นเหรียญ PIXFI นะครับอันนี้คือให้เรา earn ก่อนนะปัจจุบันนะครับถ้าเราอยากจะหาเพิ่มเติมเราจะหาจากที่ไหนได้บ้างครับก็คือมีการ fighting นะครับเห็นตรงนี้นะ fighting เราเลือก robot ของเราเลยครับว่าเราอยากจะเอาตัวไหนไปไปต่อสู้นะครับเราสามารถซื้อเพิ่มได้โดยกดบวกตรงนี้ครับอ่ากดบวกตรงนี้เพื่อหา robot ตัวใหม่ของเรานั่นเองครับโดยการซื้อเนี่ยมันจะใช้ หนึ่งแสนนะครับ หนึ่งแสน coin นะที่เราหาได้แล้วแหละก็เข้าไปซื้อนะครับแล้วแต่เรานะแต่ว่าผมไม่ซื้อแล้วผมจะเอาตัวนี้แหละนะครับตัวที่ผมอัปเกรดมาแหละก็คือเลเวลเก้าแล้วนะครับผมก็จะเลือกตัวนี้นะครับอ่ะแล้วทีนี้เราก็จะทำการหาคู่ต่อสู้ครับโดยกด random ตรงนี้ครับปึ๊บเขาก็จะทำการสุ่มเห็นไหมครับ เขาก็จะทำทำการสุ่มคู่ต่อสู้ให้กับเราครับและเราก็จะไปต่อสู้กันโดยกดอย่างนี้ครับผมเออถ้าเราชนะเราก็ได้เหรียญนะทุกคนนะก็พยายามกดเร็วๆนะครับผมอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคือเขามีโปรแกรมป้องกันบอทนะครับถ้าเราใช้ในส่วนของเอ่อ โปรแกรม auto click นะครับเราจะโดนนะผมบอกไว้ก่อนนะครับเราโดนนะครับถ้าเราใช้ auto click เราโดนนะเขาแบนเลยนะครับผมมันเป็นโปรแกรมป้องกันบอทอยู่นะครับผมอ่ะเราเล่นแบบนี้แหละถ้าใครขยันนะครับใช้มือก็อาจจะมีสิทธิ์นะครับในการชนะอันนี้เราแพ้นะครับเห็นไหมเราเสีย เก้าพัน coin เลยโอ้โห โอ้อันนี้ผมแนะนำนะ ถ้าใครมือไม่เร็ว ถ้าใครขี้เกียจอย่าไปเล่นนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นเรื่องของ top รางวัลนะครับ รางวัลเนี่ยทั้งหมดนะครับที่เขาจะให้ตามบอร์ดนะครับ สองแสนสองหมื่น USDT ครับ เยอะมากนะครับ ก็จะแจกตามรางวัลที่เรียงไปเลยนะครับ อันนี้คือรางวัลในการเชิญเพื่อนเข้ามาร่วมกิจกรรมนะทุกคนนะ ดูดิ ผมเชิญได้คนเดียวเอง เอาละอันนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนแล้วนะครับผม ก็ invite ตรงนี้เลยนะครับ เราก็ทำการกด invite friend นะครับ ตรงนี้นะ copy link ตรงนี้ แล้วไปวางนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยมาสมัครได้นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของตัวเหรียญโทเค็นนะครับ เพื่อไปชิงอันดับได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ เรามาดูกิจกรรมใหม่ล่าสุดครับ กิจกรรมใหม่ล่าสุดเนี่ยที่เข้ามาณปัจจุบันครับ ให้เราเข้าไปที่ตัว dashboard นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็กดเช็คตรงนี้นะครับ โอเค กิจกรรมใหม่นะครับก็คือ ห้าหมื่น giveaway ครับ โอ้โห กิจกรรม ห้าหมื่น ดอลลาร์เลยนะทุกคนนะ อันนี้เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะ ที่เอามานะครับก็คือ ห้าหมื่น USDT นะครับ เราก็จะได้ ห้าพัน พิกด้วยนะครับ ถ้าเราทำภารกิจเสร็จ โอเค เรากด go ครับ พอเรากด go เนี่ยมันจะเด้งเข้ามาหน้าของ Galxe นะครับ ซึ่ง Galxe เนี่ยก็จับมือนะครับกับเกม Pixelverse เนี่ยที่จะทำกิจกรรมต่างๆเข้ามานะครับ เอาล่ะ เริ่มแรกนะครับให้เราเนี่ยทำการเชื่อมต่อกระเป๋า wallet ครับ หรือเชื่อมต่อ wallet อะไรก็ได้กับตรงนี้นะครับ ถ้าเรามีนะ ก็ทำการเชื่อมต่อ MetaMask ก็ได้ครับผม โอเคพอเราเชื่อมต่อ MetaMask เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมเราก็จะทำกิจกรรมนี้ครับ โดยเขาจะให้เนี่ยอ่ะเราดูรายละเอียดตรงนี้ทั้งหมดครับผมว่าเขาให้ทำอะไรนะ เราสามารถแปลงเป็นภาษาไทยได้นะครับ เพื่อความสะดวกนะ แจกหนึ่งหมื่นอ่าแจก ห้าหมื่น USDT ครับ ร่วมมือกับ Pixelverse นำเสนอนะครับ ให้กับ หนึ่งพัน คนที่เข้าร่วมครับ โดย หนึ่ง ก็คือนะครับ เขาให้เราเนี่ยไปทำการติดตามครับ นี่ตรวจสอบว่าเราเนี่ยใช้ OKX Wallet หรือเปล่านะครับ เราต้องไปทำการนะครับ เชื่อม OKX Wallet เข้ากับ Pixelverse ครับผม อืมเราอินเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดอย่างนี้ครับขึ้นมาปั๊บแล้วมันจะเด้งขึ้นมาครับ เป็นกิจกรรมให้เราเลย เราก็ repost ธรรมดาครับผม เห็นไหมเราก็กด refresh หนึ่งครั้งนะครับ จนกว่ามันจะติ๊กถูกนะทุกคนนะ ถือว่าสำเร็จนะครับ ถ้าติ๊กถูก อันนี้ก็ verify ในส่วนของ wallet นะครับ นี่นะ ตรงนี้นะ อ่า มันจะขึ้นมาให้กับเราเลยนะครับ เออเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วแหละนะครับผม แต่ว่าเราต้องไป verify ด้วยนะครับ ไป verify ไปยืนยันตัวนะครับ ตรงนี้นะ ให้เราเข้าแอปในมือถือก็ได้ หรือว่าเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ ไปทำการสร้างหรือ import address นะครับ connect Galxe นะ ตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดนะ ถ้าเป็นเขียวนะครับ ก็เรียบร้อยนะ เราก็ทำภารกิจอะไรเสร็จสมบูรณ์นะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะยากก็คือให้เราไป verify นะครับสำหรับแอปอ่าโอเคนะครับ ไปเชื่อมต่อตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมไม่อยากทำนะผมเพราะว่าการสมัคร wallet ใหม่มันยากนะครับ เอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ก็ให้อย่าลืมว่า เราก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ เขาก็จะมีงานนะครับในการจัดงาน Pixelverse นะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมใหม่เนี่ยให้เรานะครับ ถ้าเราอยากจะเข้าร่วมงานในวันเสาร์ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับหนึ่งทุ่มถึงตีสองนะครับ ก็ตรงนี้นะในเกาหลีนะครับ อันนี้ก็เป็นงานใหญ่นะ ถ้าเราอยากจะเข้านะครับ ให้เราเข้าร่วมรายชื่อนะครับ ตรงนี้เลย นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ก็กรอกทุกอย่างนะครับ อยู่ที่เกาหลีนะทุกคนนะ ใครอยากจะเข้านะครับ ก็จะเป็นแบบว่าเข้างานอ่ะนะ เข้างานก็จะมีไลฟ์ให้กับเราด้วยนะครับ นี่ตามเวลานี้เลยก็จะเป็น after party นะครับ ที่เข้าร่วมกันนะครับ โดย partner ต่างๆ นะสำหรับตัวเกมนะครับ โอเค ทั้งหมดนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ในการอัปเดตใหม่ของ Pixelverse ให้กับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ